สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอรีแอคนะครับผม Vlog เชียงรายเชียงใจ EP 1 มาแล้วจ้า <laughs> ตอมอรีแอค หลังจากมีกระแสเรียกร้องเข้ามาเยอะฮาร์เบอร์ฮแม่แต่บเฮ้ยว่าอยากให้ตอมอแบบ react เชียงรายเชียงใจนะผมซึ่งส่วนตัวเราก็อยากทำอยู่แล้วเว้ยแก <laughs> ไหนๆเราก็ได้มาแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนได้ดู อยากให้ทุกคนได้มา react ไปด้วยกันสำหรับเชียงรายเชียงใจนะ บอกตรงๆว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรที่อยากดูมาก แล้วเขาเขียนว่า EP 1 แสดงว่า เฮ้ย ต้องมีมากกว่า 1 EP ถูกปะถ้ามากกว่า 1 EP ก็ต้องแบบ หัวจิตหัวใจเราอยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆเลยนะครับ แล้ว Four Season จะอยู่ที่ EP ที่ไหร่เฮ้ย อยากรู้แล้ว อยากรู้ว่าใน Four Season เขาจะมี activity ยังไงบ้างนะจ๊ะเพื่อเป็นการเสียเวลาก่อนไปนะครับผมอย่าลืมเข้าไปฝากคลิปกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ตมดูอะไรหรือว่าไลฟ์อะไรนะครับผมเข้าไปฝากกันด้วยนะจ๊ะตมจะให้ทีมงานเอามาทุกคลิปให้ได้พยายามไปดูเชียงรายเชียงใจ EP 1 กันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
ยินดีต้อนรับมาเที่ยวบ้านพาณิชย์
โอ้ยบ้านพาณิชย์
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ปะทอข่าวขนาด
เฮีย
พูดตอนที่แม่อยู่ด้วยสิ
ไม่กล้าพูด
ฝากตัวแล้วหนึ่ง
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปร้านอาหารก่อนเนาะเดี๋ยวก็ให้ทีมงานของเราไปเก็บ
แต่ตอนนี้น่าจะเล่นไม่ได้
footage นะครับ เห็นภาพบรรยากาศดี
ทีมงาน
ทีมงานพี่ออฟ
หนึ่งคนท้วน พูดเหมือนหลายคนน่ะ งั้นขอใช้นามสกุลพาณิชย์ได้ไหมครับขอใช้นามสกุลพาณิชย์ได้ไหมครับ
ไว้
สวัสดีครับ
เล่นอะไร
ไม่รู้ว่าเล่นอะไร
ไม่บอกเลยไม่นัดเลยสวัสดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นอะไร สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป
อุ้ย แต่ต่อน่ารักนะเนี่ย
vlog 2 zeenunew นะครับผมโปรดทราบ
ใช่
สายการบิน เอ้ยนี่ครับ เรากำลังถ่ายเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาน้องไปเที่ยวที่เชียงรายนะครับผมแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบ้าง แต่บอกเลยว่าจังหวัดที่เฮียอยู่ของกินอร่อย
เฮ้ย
สถานที่เที่ยวธรรมชาติ
เออ
โอ้ซึ่งบอกเลยว่าเฮียก็ยังไม่ได้กลับไปหลายครั้งก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเหมือนกัน
ขายเก่ง
ก็จะไปแบบ research กันแบบตายเอาดาบหน้า ก็ไปเที่ยวด้วยกันแบบสนุกสนุก
ได้ ไปแบบว่าไม่
เสื้อผ้าเดี๋ยว
ได้คิด
ฉันเพิ่งสังเกตว่าหมวกพาด้าทั้งคู่
เฮีย
แรงมาก
แต่เฮียคิดไว้บ้างไหมว่าเฮียจะมาทำ
หมวกราคาแพงกว่าชีวิตฉันอีก
คิดว่าไปเชียงราย
รู้แล้วไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหนนะครับ ก็ไปเที่ยวกันแบบเรียวๆอย่างนี้แหละสนุกสนุกแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่ ใช่แล้ว
แต่ที่แน่จะพาหนูไปบ้าน ไปสวัสดีพ่อแม่ก่อนแล้วก็พริกหนุ่มแล้วก็
ครั้งนี้ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพริกหนุ่มด้วยโอ้ยไปเจอพริก
ฟักทอง
ไปสวัสดีน้ำพริกหนุ่มด้วย
หนุ่มด้วยเจอครั้งแรกเลยจะบอกว่าครั้งนี้ก็เป็น
ทำไมตื่นเต้นเจอพ่อแม่มากพริกหนุ่มมากกว่าพ่อแม่
<laughs>
แต่ว่าไม่ก็ตื่นเต้น นั่นแหละครับก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ไปบ้านเฮีย
โอเค ใช่
แล้วก็คิดว่าจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย
อุ้ย
หมายถึงว่า
จะต้องมีได้ไปอีก
ถ้ามีโอกาสก็มาได้ตลอดครับผมไม่ว่าจะนานแค่ไหนครับก็มาได้
คือจะว่าไปไม่
เพราะว่าเรารู้จักกันแล้วจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
ข้างรักไม่ไหว
จะไปเองก็ได้โดยที่ไม่มีเฮียก็ได้
ไม่ได
แต่บอกพ่อแม่บอกเฮียกันนะเดี๋ยวบอกพ่อแม่ต้อนรับ
้
ได้ปะตอนนี้เดี๋ยวเราไป
ลูกสะใภ้แล้วหนึ่ง
กันครับผมเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทันนะครับผม
ขึ้นเครื่องครับเดี๋ยวขึ้นไม่ทันตกเครื่องต้อง
ใช่ครับตอนนี้เราก็บินกับการสายการบินเอาไม่มีสปอนเซอร์พูดไม่ได้อีกโอ้สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมอยากเล่นครับไปแล้ว
<laughs>
<laughs>
ครับเจอกัน ไปดีกว่า
ตื่นเต้นอ่ะ
บินยัง
วันนี้แต่งชุดมาไม่ได้นัดหมายกันด้วยนะ
ขาวดำ
ขาวดำแต่ประเด็นคือสิ่งที่เหมือนกันคือ
หมวก
หมวก
หมวกพาด้า
หมวกก็ขาวดำ
ที่แฟนคลับซื้อให้
แต่เขาตรงกันนะเป็นตรงกันแบบชุดคู่ยังไงให้ดูเป็นเขาเรียกว่าการแต่งตัวไม่เหมือนกันยังไงให้ดูเป็นชุดคู่หนึ่ง หมวกพาด้าทั้งคู่ สอง สีสลับกัน ทุกอย่าง หมวกสีสลับแมสก็ยังสีสลับเสื้อก็ยังสีสลับนะครับผมซึ่งกระเป๋า เผลอๆกระเป๋าสีสลับด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่บอกได้เลยว่าเป็นการใส่เสื้อคู่ที่ไม่เหมือนเสื้อคู่แต่ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นแฟนกัน
เอ้ย
ใจตรงกันอีกแล้วหนึ่ง
เออนี่อันนี้กำลังคิดเพราะว่าเราแบบอุดหนุนเสื้อตัวเนี้ยพี่เบียร์มา
โอ้ย ใช่
ใช่แล้วก็มีเสื้อ ตัวนี้ที่เราใส่ถ่ายแบบมาแล้วเราชอบมากแล้วก็มีสีเทาด้วย
แบบนี้สีเทาครับ อืม เฮียซื้อให้
ใช่ก็เลยแบบ
เฮียซื้อต่อ
ซื้อให้อีกแล้ว
ปวด
เปย์ตลอด เปย์เก่ง
เปย์ตลอด
เรียวยอมคนเลียวเลย
เอ้าก็เปย์เก่งอ่ะงงอยู่นะ
ก็
ได้อะไรออกจากเขาไปแล้วบ้างเนี่ย
ได้อุ้ย
อุ้ย
<laughs> อ๋อ
พูดได้เหรอพี่จี้
ของใช่ไหม
<laughs> ทุกสิ่งของที่ งงนะ ไม่ได้
ไม่พี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อเหรอไม่ก็หมายถึงสิ่งของไม่น้องอาจจะหมายถึงว่าให้ความอบอุ่นใดๆให้ใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ชงหนึ่ง
อย่างเงี้ย
ไม่อย่าง คุณเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหมครับผม ให้มากก็ต้องได้กลับมามาก
โอ้โห อันนี้หวังผลตอบแทนนี่ว่า
แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของหรือเงินทอง
อยากได้เป็น
ความรัก
อะไร
มีให้ทุกวันอยู่แล้ว
แต่นั้นแต่รู้อยู่แล้วว่า
อะไรมีทุกวันด้วย
ให้อยู่แล้วไง
ให้ทุกวันอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่แต่ตอนเนี้ย ตกเครื่องละไปก่อนดีกว่า
เอาไปขึ้นเครื่องดีกว่าบ๊ายบาย
ไม่ยอมเจอกันนะ อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
พี่อ๊อฟขอบคุณมากนะครับที่ลงทุนมาสุวรรณภูมิเพื่อมาถ่ายเปิดบอลพวกเรานะครับเจอกันพี่เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แรงอยู่นะ แรงมากจะแซวว่าพี่น้องเดี๋ยวก็แบบนะเฮ้ยไม่เป็นไรครับ วันนี้ไม่แซวหนึ่งวันก็ได้
นูนิวคนแมนแค่ไหนใส่กระเป๋า MSI เออ อุ๊ยอุ๊ยอยากให้เขาซิมหน้าว่ะ เออ พี่ออฟอยากรู้ความรู้สึกพี่ออฟจังเลยอ่ะ
ถึงแล้วเชียงราย
ถึงแล้วเชียงราย
อุ้ยแม่อยู่นี่นะ
อุ๊ย
แม่อยากเข้ากล้องไหม อยากเข้ากล้องไหมสวัสดีครับ
เมื่อกี้คุณแม่บอกว่ายินดีต้อนรับอะไรนะฮะ
แล้ว
แล้วไม่ต้องเอารูปแม่ด้วยเหรอไม่ต้องโชว์ไหม
ปกติพ่อแม่ไม่เข้าโซเชียลครับผม ถ้าแม่เดินมาก็แผ่นไปครับ
อ๋อยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับมาเที่ยวบ้านพาณิชย์
เจ้าของบ้านครับ
เออ
ค่ะ
ใช่ครับผมตอนนี้
ชอบ
ก็คืออยู่เป็นนะแม่
เราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายแล้วครับเว
เย้
เอ
แล้ว
นี่บ้านของคุณซีพานิชนะครับ
คุณแม่น่ารักมาก
เอาจริงบ้านผมยังจำสภาพไม่ได้เลยว่าเป็นไงบ้างแต่พ่อผมปลูกต้นไม้มากอย่างที่เห็นตามภาพนะครับต้นไม้เยอะจริงแต่อันนี้น่าจะตัดออกไปเยอะแล้ว
ร่มรื่น
นะครับผม
ร่มรื่นแบบยุงขบ
ก็ตอนแรกบ้านผมอ่ะ อันนี้อยากเล่า ตอนแรกบ้านเป็นสีครีมขาวแล้วอยู่ดีพ่อก็อยากเปลี่ยนสีแล้วไม่ปรึกษาใครเลยเป็นความชอบส่วนตัวก็อ้าวเจ้าของบ้านอ่ะสุดท้ายบ้านหลังสีแดงทั้งหลังเลยครับ
เป็น อืม
ก็ว่าอยู่ว่าตอนนั้นที่มาไม่ใช่สีนี้
ใช่ตอนแรกที่มาพี่อ๊อฟอ่ะไม่ได้สีนี้แต่
อืม
ก็อ่ะครับผมก็พ่อชอบครับเราพวกเราก็ต้องชอบครับ
เออ
แต่ก็สวยดีออกอืม
ถ้าพ่อ ไม่ในใจเฮียแบบ มีสวยกว่านี้ไงแต่พ่อชอบก็เลยแบบว่าถ้าไม่ชอบตามพ่อก็จะไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้
โอเค
เอา
ก็เลยต้องชอบ
อ่า
ดูน่าสงสารจังเลย
เออ
แต่เมื่อกี้เขาบอกเลยนะคุณตอนนี้ลงจากรถคุณแม่คือขับรถมาพามาส่งเขาบอกต้อนรับสู่บ้านพาณิชย์
อืม
แล้วนิวพูดอะไรใส่พี่รู้ไหม
อุ้ย
อุ้ย
เอาพูดจะพูดเลยเหรอ
พูดอะไร
ให้พูดไหม จะถามคุณแม่ว่างั้นขอใช้นามสกุลพาณิชย์ได้ไหม
อ้า
นามสกุลพาณิชย์ได้ไหมครับ
ว แรงมาก
เล่นดิแม่เล่นแม่ขำ
เรา
แม่ขำไม่พูดละ
ไม่กล้าถามว่า
เล่นเลยเล่นกับแม่ได้ปกติเลย
แรงมาก
แม่นี่แบบชิวๆกันเองมาก
อืม
ใช่แต่เมื่อวานผมบอกว่ามีอะไรกินไหมพ่อก็เลยทำเห็นว่าทำน้ำเงี้ยวให้กินนะครับผมแล้วก็มีตำขนุนที่
อยากกินอ่ะ
ซีพึกชอบนะครับผมก็เดี๋ยวไปกินกัน
หิวแล้ว
ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม
ถามนิดนึงว่าที่มาบ้านเนี่ยอยากทำอะไรมากที่สุด อยากเจออะไรหรืออยากทำอะไรมากที่สุด
คือ
ไปเจอพี่หนุ่ม
ถามน้อง
อ่ะทำน้องด้วย
อืมก็ ทำอะไรก็ได้ที่เฮียอยากให้ทำ
เออ
โอเคเดี๋ยวมีเต็มเลยกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน
เหม็นความรักปะ
ได้
เหม็นเนาะ
ใช่ไหมชอบล้างจานเดี๋ยวเฮียพาไปล้างจานแล้วก็เก็บของเนี่ยเห็นใบไม้ตามพื้นเนี่ย
เก็บ <laughs> ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านเหรอ
เก็บให้หมดเลยบ้านจะได้สะอาด
เดบิวต์เป็นแม่บ้านเลย
ได้นะ
พูดเล่นจริงๆจริงๆก็พามาหวัดดีที่บ้านก่อนครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไม่ได้ plan เหมือนกันว่าจะไปไหนเดี๋ยวกินข้าวไปแล้วเราก็จะ plan ว่าจะไปที่ไหนกันนะครับผม
อืมออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเข้าไปแล้วเพราะไม่งั้นความยาว vlog มันจะนานนะครับผม
อยากเจอพริกหนุ่มไหม
อยากเจอเอออยากเจอพี่
จริง
โอ้ยอ
หนุ่ม
ผมก็
ยากเจอพี่
ด้วยแต่
ยังไม่รู้มาผม
ผม
หนุ่ม
เลยแต่น่าจะโดนมัดเพราะว่าปกติเข้าบ้านมาจะมัดหมาเพราะว่าหมาจะออกไปแล้วก็แบบไปซนอย่างเงี้ยเพราะว่าแถวนี้
ไม่รู้ว่าอืม
อืม
มันมีสวนมีอันเนี้ยเขาชอบวางยาเบื่อ
อ๋อ
อื ม
ใช่
อืม
โอเค
ได้ไปกินข้าวกันครับ
ไปกินพริกหนุ่มกัน
เฮ้ย มีพริกหนุ่มกินเผ็ดมากบอกเลย
เออ
เพราะมันเป็นพริกหนุ่มไง
น้ำพริกหนุ่มพริก
น้ำพริกหนุ่มก็อร่อยมาก
งง
อะไรกันอ่ะ
ไปดีกว่า
ไอพี่น้ำ อ๋อพี่หนุ่มกับฟักทองใช่ปะ โอ้ my god โอ้ยน้ำเงี้ยวอ่ะ
ฝีมือป้าป้าครับผมบอกป้าป้าทำเงี้ยวแล้วก็ตำขนมแล้วก็ ส้มตำน่าจะซื้อมา ไข่จอนี่ซื้อมาร้านประจำ แล้วก็มีไข่ดาวเป็นเมนูที่ทำยากที่สุดของป้าป้านะครับผมแล้วก็มีกะเพราด้วยป้าบอกกลัว กินน้ำเงี้ยวกันไม่ได้ก็เลยทำกับข้าวอื่นมาให้ตอนแรกบอกว่าดูว่าจะมีน้ำเงี้ยวกับน้ำเงี้ยวอย่างเดียวแต่มีอย่างอื่นด้วยข้าวขอบคุณป้าป้ามากนะครับ
เออ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เยอะมากเลยวันนี้ก็จะได้กินน้ำเงี้ยวนะครับปกติจำไม่ได้ว่าเคยกินหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับผมก็อะไรที่ไม่เคยก็ต้องลอง
ใช่
กินได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
หนูกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้วลูก
ใช่ไหม
โอ้ยแต่มันหนุนคือแบบน่ากินเวอร์
นิว
โอ้ยน้ำเงี้ยวดอกงิ้วเนาะกรุบกรุบ
ชื่อทารา
น้องชื่อฮารา แต่ฮารายังแบบเอ๊ะใครนะ
เออยังไม่สนิทไง
ได้ไหมนะ
มองไม่เห็นแบบว่าน่ารักไหม จะไปหาไหนมามาหรอ น้องยังไม่ชินน้องยังไม่ชิน
น้องยังเขินอายอยู่เลย
แต่ตัวหนักขึ้นนะ ฮาราตัวหนัก
เออ
เป็นไงบ้างเจอน้องทารา
น่ารักแต่ไม่รู้ว่าน้องจำผมได้หรือเปล่าแต่น่าจะยังจำไม่ได้
ฮาราตัวหนักขึ้น อะไรนะ
ปาก
น้องยัง
กินข้าวดีกว่า
อร่อยไหม
อร่อย อันนี้อร่อย
ธรรมนูญ
ตำขนุน
ตำขนุนผมเพิ่งเคยกิน
ใช่อร่อย
พ่อเฮีย
กรุบกรุบว้ายอยากกิน
ถ้าบอกตำขนมซีมือพ่อเฮียอร่อยมาก
อร่อยไหมเอาดีๆอย่าอวยพ่อเฮีย
อร่อยจริงๆ
อร่อยปะอร่อยจริง
สำหรับผมก็อร่อย
แต่พ่อเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรทำอร่อยทุกครั้งแต่รสชาติเหมือนกันงงปะ
ฮะ
แต่ก็อร่อย
แล้วแต่อารมณ์อะ แต่ก็อร่อยทุกครั้งแต่มันจะอร่อยแบบมากน้อยต่างกันอารมณ์แต่ครั้งนี้อร่อยมาก
อุ้ยน้ำเงี้ยวอ่ะ
ไม่รู้ทำไม
ไหนลองคอมเมนต์กันหน่อยดิครับผมว่าชอบกินน้ำเงี้ยวหรือน้ำยามากกว่ากัน
เฮ้ยทำข้าวไม่อร่อยหรอ เคยแซวพ่อเฮ้ยพ่อไม่อร่อยเลยว่ะแต่แซวไงพ่อก็แบบว่า นอยแบบเงียบเลย
แซวเล่นก็
แซวพ่อ
เลย
แซวแรงอะ
เฮียไม่เคยแบบ เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยไปกินข้าวนอกบ้าน
ก็เลยทำ
ไม่ค่อยไม่เลยดีกว่า
ก็เลยทำ
ถ้าไปกินก็คือแบบว่าอ่ะถ้าเฉลี่ยเดือนละ2 ครั้ง
อ๋อ แต่ก็จริงนะถ้ามีพ่อมีแม่ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินข้าวนอกบ้านกัน วีล้างจานแล้ว
โอ้โหก็คือ มาถึงก็คือล้างจานเลยกินข้าวปุ๊บล้างเลย
เป็นเด็กดีครับ
เป็นเด็กดี
เออ
ของเฮีย
พูดตอนที่แม่อยู่ด้วยสิ
เออ
ไม่กล้าพูด เขินแม่
แม่ขำอ่ะ พูดได้ขำๆน่ารักน่ารัก
เมื่อกี้ บอกว่าเมื่อกี้ <laughs> กินขนมจีนน้ำเงี้ยวเลอะเสื้อไปแล้วหนึ่งรอบ
เนี่ยเพื่อนอยู่
เออกินขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่าใส่เสื้อสีขาวลูก
เอาไม่ได้เปื้อนแล้วเมื่อกี้เปื้อน
เนี่ย
มันบ่ได้ข้าวหนุ่มเงี้ยวกับข้าว
ตรงนี้แล้วก็ล้างเมื่อกี้
อ๋อ
ซอยนะจ๊ะเป็นสิ่งต้องห้าม
ยังเปียกอยู่เลย
ก็ว่ามันเปียก
เตือนทุกคนเลยในที่นี้ที่ดูอยู่ที่ไม่ใช่ชาวเหนือบอกเลยว่าคุณจะกินน้ำเงี้ยวหรือข้าวซอยใช่ไหมสองเมนูนี้ใช่ไหมห้ามใส่เสื้อขาวเป็นเด็ดขาดมันดึงดูดการน้ำเรากินเสร็จปุ๊บมันจะมีจุด ตลอดงงเหมือนกันนะจ๊ะ
ก็เลยล้างเมื่อกี้ เลอะ
คือแม่บ้านแม่ใจนะเออเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
ก็มือเปียกเสร็จแล้วล้างจานให้เฮียเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นภารกิจที่คิดไว้ว่ามาที่นี่ก็คงได้ทำแหละ <laughs> แล้วก็เมื่อกี้เฮียไม่ได้บอกว่าให้แค่ผมล้างจานนะเฮียบอกว่ามีอย่างอื่นให้ทำอีกเยอะเลย นั่นก็คือล้างห้องน้ำขัดห้องน้ำ
อ้าว อุ้ย
เขาล้อเล่นน่ะ
แต่ถ้าเฮียแนะนำผมก็ทำได้นะแต่อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าออกมาข้างนอกก็ทำในโดนห้องบนทำเลย
เออ เอออยู่บ้านเลย
ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อก็ไปดูกันดีกว่า
เออ ไหนดูซิไปไหนต่อเออไอเรื่องฟักทองเหรอใช่ปะ โอ้น่าจะแก่ละ
ตัวใหญ่มากเลย
อ้อนน่ะ
<laughs> ชอบซุกจริงด้วย
ใช่น่าคิดถึงแหละห่างดุกดิกด้วยดูดิ
นี่ ขี้อ้อนอ่ะ
เป็นแมวเป็น
ขี้อ้อนเหมือน
เออ
ชอบซุป
เหมือน
เออ
ซุปเหรอ
อุ้ยอ้อน
คิงหมาเหรอ
เดี๋ยวจะให้ซุป
แล้วขนมันร่วงเยอะนะดูดิ
เหมือน
ไอ้โกลเด้นขนลวง
เลยแบบว่า เหมือนยูไลเลยอ่ะแบบแค่อุ้มแค่แบบ
เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะ
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะ ไม่มาแล้วมึง
น่ารัก
น่ารัก
เหมือนเจ้าของเลย
เอ้ย
ต้องของนั่งมันมา
เจ้าของน้ำมันมา
เล่นตัวเองด้วยอ่ะ
ไงบ้างครับ
ตัวสะอาดแล้วไม่เล่นแล้ว
ได้เล่นน้องหมาเฮียด้วย
เนี่ยมาอีกคนก็ปิวไปอีกเนี่ย
แล้วตัวใหญ่มากน่าฟัดมาก
แล้วเฮียใส่เสื้อชุดดำด้วย
เข้าบ้านนะเร็วเข้าบ้านเร็ว
ยอมให้ฟัดด้วยไม่เหมือนตัวที่อยู่ที่บ้านอ่ะ
จุฬา
<laughs> ไม่เหมือนตัวที่อยู่ที่บ้านแค่แบบเอาหน้าไว้แค่มันก็ถีบแล้วอ่ะ
โอ้ย
งอนได้ไหมอ่ะอยากเอาฟักทองกลับบ้านอ่ะ
ดูน้องนี่
อ๋ออ๋อย
น่ารักมากเลย
อุ้ยอุ้ยขับรถแล้ว
ไปไม่แล้ว
บายบาย
เด็กซน
ไปไหนกันน่ะโอ้คาเฟ่ปะ อุ้ยสิงห์ปา
โอเค
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเราสองคนก็อยู่ที่สิงห์
ร์ค
ถึงแล้วครับ
หลังจากที่ไปบ้านมาก็ความฝันของเฮียคือการได้มีไร่เป็นของตัวเองนะครับผมบั้นปลายชีวิตเฮียก็คือ
ใช่
เนี่ยครับผมสิงห์ปาร์คแบบนี้
เอาให้ใหญ่แบบนี้เลย
ใช่
คือแบบที่นี่ใหญ่มากใหญ่แบบว่า
จริง
เดี๋ยว vlog เราจะไม่ real นะครับผมเราก็จะเดินไปคุยไปนะครับผมแล้วก็ความสามารถของตากล้อง
เดินไปแล้วก็ ถ่ายไปด้วย
ก็มีคนเดียวพี่ออฟนะก็เดินถอยหลังไปอย่างเนียนๆนะครับ
เออ กดดันพี่ออฟนะ
พี่เอาพ้น
ยัง
<laughs> ยัง <laughs> ละเล่น
อยู่ตกใจนะ
ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมาก เอาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายตรงไป พี่กังวลเดี๋ยวผมเดินหลังหันหลังแล้วกันเดี๋ยวผมหันหลังให้มาพี่
อ้าว เดินอะไรก็ได้
เออ
เรามีสองคนพาผมข้างหน้าไปที่จริงจะพามากินร้านอาหารที่นี่ชอบกินอร่อยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากแต่ตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนยังบรรยากาศดีขนาดนี้
แต่ว่า
ร้อนดูหนาวนี่แบบหน้าหมามาก
น่าจะแบบโอ๊ยแล้วแบบสวยมาก
เออบรรยากาศดีนะ
ใช่มีเรือให้ถีบด้วย
เออไปถีบเรือดิ
เขาเรียกว่าปั่นเป็ดปั่นเป็ดก็จะมีตรงนู้นใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงก็จะเป็นฟาร์มที่จริงสิงห์ปาร์คมีอะไรหลายอย่างมากแต่ตอนนี้จะมาพามากินข้าวตรงนี้ก็จะมีสลิง
อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
โหนลงมาเวลากินข้าวคนเขาจะคิดแบบอ้าวเป็นไรเปล่าครับโหนสลิงของเล่นตรงนี้
โอ้ยอยากลองเล่นอ่ะ
อ๋
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปร้าน
<laughs> จะเล่น
อ
อาหารก่อน
ได้เล่นไม่ได้
feel zipline ใช่ปะไม่ใช่ zipline เป็น
เดี๋ยว ก็ให้ทีมงานของเราไปเก็บ footage นะครับเห็นภาพบรรยากาศดีๆ
อีกอย่างหนึ่ง
ทีมงาน
<laughs>
หนึ่งคนท้วน พูดเหมือนหลายคนน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ต้องกลับและก็ปล่อยให้พวกแกถ่ายโกโปรกันไปแล้วกัน
วันแรกพี่
เออ
ถ้าไม่มีใครเป็นคนบอกให้กูมากูขอร้อง
พูดเล่นพูดเล่น ใช่ให้มาดูแลพอไม่ได้เจอแม่นานแล้วไง
เออ ให้มาเจอแม่
แต่ก็ดีนะไม่คิดเหมือนกันว่าแม่ผมจะชมพี่เยอะขนาดนี้
เอออันนี้งง
อันนี้ก็งงเหมือนกันเพราะอันนี้ก็ไม่ได้คุยกับแม่เรื่องนี้ก็ดีใจที่ชมพี่ด้วยเพราะพี่เก่งจริงอย่างที่บอกไปว่านักแสดงดีผลงานมันก็จะออกมาดีล้อเล่น production ทุกอย่างครับ
ครั้ง เออ จ้ะจ้ะ
เออ
ชมว่าพี่อะดูแลซีดีมากเลยใจเย็นมาก
ตัวลอยแล้วเอาจริงแอบยิ้มอ่ะตอนแม่พูดอะแอบยิ้มอยู่ในใจแล้วก็ยิ้มมุมปากปกติไม่โดนชมไง
ยิ้มยิ้มอยู่
เดี๋ยวไปกินข้าวครับเดี๋ยวตัดสวิตช์ไปปุ๊บ
โอเค
แต่เหมือนผมคุยคนเดียวเลยอะ ต้องถาม
ไม่
เฮ้ย
นิวหน่อย
หรอก
ไม่ถามนิวหน่อยรู้สึกยังไงที่เฮียพามา สั้นๆ
ตื่นเต้น
เต้น
มันสวยอ่ะอันแบบตึกอย่างเงี้ยสวยแบบ
แต่ตึกสวย
เฮีย
อยากเดิน
จริง
พามาเดินนี้ก่อนพามา
ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแบบ ผมสนใจไอ้ <laughs> สองเส้นข้างบนนี่
อยากเล่นนะ
เอออยากเล่น
มาอยู่ที่เชียงรายนะครับรู้สึกว่า ดีอ่ะเฮียน่ารักจังเฮียขับรถด้วย แล้วก็ ผมมาเคยนั่งรถที่เฮียขับแล้วแต่ว่าในซีรีส์ไงแต่ว่าในชีวิตจริงครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่
อุ้ย
เฮียขับรถให้ผมนั่งปกติอยู่กรุงเทพจะเป็นผมขับมากกว่า
อุ้ย เอาจริงเหรอ
เพราะว่าส่วนใหญ่
เป็นครับเราขับไปเฮียนั่งใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ขับกลางคืนด้วยแล้วแบบเฮียขับรถกลางคืนไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าสายตาเฮียไม่ค่อยดีเท่าไหร่มืดด้วย
<laughs>
อันตรายให้ผมขับดีกว่า แต่ผมก็ไม่ได้ขับดีนะ
คือ พูดซะแบบมีคำนึงขึ้นมาในหัวก็คือแบบว่าเอาว่าเฮียแก่อะไรเงี้ย
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปถ่ายรูปกันนะครับก่อนที่จะไปกินข้าว เนี่ยหามุมให้ด้วย น่ารักเนาะ
ไม่ใช่คือถ่ายผู้หญิงคนนั้นอยู่ไม่ใช่ มีการหามุมแกไม่ใช่แฟนมันคืออะไรเนี่ยฮะ แกสิ่งป้าคือหวานมากเลยอ่ะ
ทำไมพี่ออมต้องยิ้มแบบ <laughs> ยิ้มอยู่ห่ลังกล้องอ่ะด้วยสายตาแบบถึงจะปิดแมสอยู่ก็เห็นว่ายิ้มอ่ะแบบ
ใช แกมีแฟ นดีคือมีชัยนะมีแฟนดีที่ถ่ายรูปเก่งด้วยก็คือมีชัยไปกว่าครึ่ง
ตาสลายอีตลอดเวลา
เขาดูจริงจังเขาดูแบบ อยากให้เธอออกมาดีดูดีที่สุด
ตอนนี้เดี๋ยวผมเดินไปส่งพี่แค่หน้าประตู
ชอบเลย
จบแล้วเหรอ
พี่ยอมไม่ยอมไป เฮียมาผิดทางเฮียมาผิดทาง ไม่ใช่เต็นท์ธรรมดา
เต็นท์ใหญ่มาก
แต่เขาสร้างเป็นแบบเต็นท์จริงๆสวยมาก
แกมันจบเร็วเกินไป
สวยมาก ไม่รู้อ่ะชอบ
ว้าว
ชอบห้อง
ชอบเฮียครับ
อุ้ย ทำอะไรกันอ่ะ มันจบแล้ว <laughs> ตอมอรีแอคไม่ ทำไมมันจบเร็วอย่างนี้ล่ะฮะทุกคนแล้วคนมีความสุขเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอทำร้ายจิตใจฉันมาก Oh my gosh พี่ออฟครับผมขออีกสักประมาณ18 EP ได้ไหมเหมือนเป็นเรื่องเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยนะครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิป vlog เชียงรายเชียงใจมีเธออยู่ใกล้ๆฉันก็มีชัยเหมือนมีเธออะไรเนี่ย <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ react เป็นไงบ้างสมกับการรอคอยไหมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหมไม่ชอบยังไงรู้สึกอยากติตรงไหนติได้แต่อย่าแรง จิตใจตมอ่อนแอนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมเราได้เห็นความเป็นแฟนจากคลิปนี้เราได้เห็นความลูกสะใภ้จากคลิปนี้เราได้เห็นความดูแลดีของมันพานิช เราได้เห็นอะไรต่างๆเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมันแบบเต็มคละคลุ้งไปด้วยความอบอุ่นและรู้สึกว่ามีรอยยิ้มที่เรารู้สึกแบบว่าเอ้ยเขินแทนอ่ะเขินแทนการดูแลมันช่างดูแลดีอะไรเช่นนี้นะครับผมบอกเลยว่า ฟิน มากนะจ๊ะ โอเคครับผมจบไปแล้ว สุดท้ายนี้ตอมอก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งเจอกันเพิ่งรู้จักกัน คอมเมนต์เข้ามากันได้นะจ๊ะปะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้ว ไปแล้วอันยอง